แล้วโอ้ยโมนาเร็ว
ก็เลยเป็นตะขาบอ่ะโมนากินของโมนามากโมนาชูให้เขาเลย
เอา เอาเอา
อ่ะอ๋อ
กลัวยายหายเลยหนูอะ
กลัวยายหายเลยเหรอ
เป็ดอาบน้ำในคลอง มาตาชาแนล
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนผึ้งไฮแลนด์กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะลุยเลยไหมคะมาตา
ลุยแล้วค่ะ
เลย ได้นะ
ในนี้ให้อาหารปลาให้จีราฟแล้วอันนี้ให้มาลายเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ว้าว
โอ้มีหลายสัตว์เลย
มีหงส์ด้วยค่ะแล้วก็มีเอ่อมีม้าแคระ
มีมะแคระ
ใช่
อุ้ยมีห่าน
หงส์ค่ะลูก
หงส์แล้วก็มีจีราฟด้วย
<laughs> ถือไหวไหมคะมาตา
ไม่ไหวเจ็บมือไม่ไหวเจ็บมือ
ไม่ไหวเจ็บ
อืมมาถือให้โอเคค่อยๆเดินนะคะ
ได้เดินทั่วเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราได้ออกกำลังกายกันเต็มที่เลยขากลับอะมามาต้องพูดด้วยนะว่าวันนี้นะคะเราได้ปลดปล่อยพลังกันเต็มที่แล้วนะคะ
ระวังลื่น ระวังลื่น ค่ะระวังลื่นนะคะก็เลยเป็นตะขาบ
แล้วโอ๊ยโมนาเบาหน่อยเบาหน่อยโมนา
ค่ะ
มามีที่นั่งถ่ายรูปด้วย
ใช่ค่ะก็จะเป็นโซนสวยๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแต่ละจุดนะคะ
มีวิวนั่งชมวิว
ก็จะลายล้อมด้วยภูเขาเนาะเห็นหนูเห็นภูเขาอยู่ข้างหน้าไหมคะ
เห็นตั้งนานแล้วค่ะ
เห็นตั้งนานแล้วหรอ ทำไมหนูเห็นตั้งนานแล้วล่ะเราจะไปเจอตัวอะไรกันก่อนนะ
กลัวยายหายเลยหนูอ่ะ
ตัวยายหายเลยเหรอยายไม่หาย
อุ้ยมามาเขาทำมืออย่างนั้นน่ะ
เขาทำคือ I love you
นี่ไงมามาดู
เห็นแล้ว I love you
ยีราฟให้ถั่วฝักยาวเหรอ
ใช่ค่ะยีราฟกินถั่วฝักยาวนะคะ ยีราฟตัวใหญ่ ให้เขาเลยลูก อ่ะอันนี้มามาให้เป็นตัวอย่างก่อนอ่า อ่ะมาตาให้บ้าง อ่ะโมนากินของโมนามากโมนาชูชูให้เขาเลย
เอา อ้าว อ้าว
เอาให้เขาสิลูก หนูชูให้เขาเลยเขาไม่ทำอะไรหรอก อ่า
ลมมันเข้าลมมันเข้าลมเข้าลมมันเข้า
หายใจไงเขาหายใจแรงลมเข้าเหรอ
คุณขี้มูกไหล
อ้าวไม่สบาย ใช่ยีราฟไม่สบายหรือเปล่า โอเค
อืมอืมลิ้นเหลืองลิ้นเหลือง
ลิ้นเหลืองมูกไหลด้วยนะเนี่ยมาตาเขาบ่นเนี่ยเห็นไหมนี่
ในปากก็มีขี้มูก
หรอไม่สบายหรือเปล่าชูให้เขาเลยค่ะมาตาชูไปอีกคูไม่ต้องกลัวค่ะ อ่ะลูกอ่ะไม่ต้องกลัวอ่า น่ารัก
มาหามาตาแล้ว
<laughs> ชอบทำให้หนูตกใจเนาะอ่ะอ่ะ ให้ตัวเล็กบ้างอืมอืม <laughs> ให้มาตา
มาทำไร
เว้ย <laughs> คือแบบมันหายใจแรงมาก
มาค่ะ
หายใจทีนี่แทบจะกระเด็น <laughs> หายใจแรงมาก
มาค่ะตัวนู้นมันตัวเตี้ยคอมันสั้นน่าสงสาร ป๊าค่ะตัวนี้ลิ้นสั้นด้วยอ่ะเขา
เขาตัวเล็กไงเขาเป็นลูกมั้ง
น่าสงสารไม่ได้กินเลย
อ่ะน้องให้มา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 
อืมลิ้นสั้นเหมือนหนูเลยนะเนี่ยมาค่ะน่าสงสารนะตัวเนี้ย
ตัวเล็กอะลูก
อืมหนูอยากป้อนตัวเล็ก
อ่ะอ่ะไม่ถึง นี่เบียดมากเลยอ่ะขึ้นมาข้างบนเฮ้ยอย่าหายใจแรงนะจะหาย
ให้ตัวเล็กบ้างดีกว่าหนูป้อนตัวเล็กไม่ได้เลยอ่ะ
ตัวนั้นไม่สบาย หรอ
เอาเอาเอา
เป็นถุงเดียวดีกว่า
มามา เมื่อกี้ตัวที่อยู่ทางนู้นน่ะมันดำปากหนู
บอกอย่างนี้เหรอ
ปากมันยาวก็เลยทำปากเหมือนหนูปากจู ป้าแบะ
แบะแบะ โอเคเดี๋ยวเราไปให้อาหารม้าแคระกันต่อนะคะ
ไปดูม้าแคระตรงนู้นกันค่ะ
โอเค ตรงนี้ก็จุดม้าแคระนะคะเราก็ป้อนแครอทกันดีกว่า
ตัวไหนมันน่ากลัว
ไม่เป็นไรค่ะเราป้อนตัวนี้นะคะที่อยู่ใกล้ๆนี่เห็นไหมคะนี่ให้ตัวนู้นนะคะ
ไล่ไล่
อ่าอ๋อ อ่ะ นี่คือวิธีการไล่อ๋อเธอดีดอย่างอ้าวตัวนี้แสบเหรอ
No.
เดี๋ยวมาม่าจะให้ตัวนี้มาตาให้ตัวนู้นนะ เป็นพอ มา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 
อ้าวเก่ง
เก่งเก่งไหมเก่งไหม
ทางนี้
เห็นไหมแค่นี้ก็สมานฉันท์แล้วมาตาเข้าไปใกล้เขาอีกนิดนึงก็ได้นะคะลูกอะโมนาเอามั่งโมนาให้มา
มานี่ มานี่ มาตรงนี้ มาตรงนี้ มา
มามาตัวนี้หมามาป้อนเองเอามานี่มามานี่
มานี่มา มา มา
เออ
ยายตัวนี้ไม่ดี ตัวนี้ดี
โอเคตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะเราให้อาหารมาแค่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไปให้อาหารปลาครับกันค่ะ
ปลาโอเคบ๊ายบายม้าก่อนบ๊ายบายม้าแล้ว
บายมันมีสองฟอง
อุ๊ยอะไรอะ
โอ๊ย เป็ด
อะไรอะ
เดินกันแม่นแถวเลยอะ
คะหงส์
หงส์กับเป็ดมันต่างกันยังไงลูก
หงมันจะคอยาวเป็ดมันจะคอสั้นหงก็คือลูกโป่ง ลูกเป็ดที่เลอะที่เป็นหงอะหงที่สง่างามแล้วพอเขาโตเขาก็กลายเป็นหงตัวสีขาวๆเหมือนตัวอื่นอะ
คือหนูกำลังพูดถึงลูกเป็ดขี้เหร่อยู่ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ที่เขาโตมาแล้วเขาคือหงส์ที่สง่างามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เธอเป็นลูกเป็ดที่ดูประหลาดที่สุดเลยล่ะ ไม่เคยเห็นลูกเป็ดที่หน้าตาแบบเธอมาก่อนเลย
เล่นกันเต็มเลยอ่ะกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมอง พวกในของมีหอยปูปลา
อ่าโอเคค่ะตอนนี้เราก็ใช้พลังกันเต็มที่เลยใช่ไหมคะ ใช่เหนื่อยไหมคะเนี่ย ไม่เหนื่อยโอเคค่ะมาตาชอบอะไรที่นี่คะ
ชอบกินแหละ
ชอบยีราฟโอเค
แล้วก็ชอบปลา
ใช่ค่ะก็ที่สวนผึ้งไฮแลนด์นะคะก็จะมีสัตว์เราก็สามารถได้ให้อาหารสัตว์นะคะเด็กๆก็จะชอบเหมือนกันก็วันนี้ทั้งสองสถานที่ของเรานะคะถือเป็นกิจกรรมที่สนุกไหมคะใช่ค่ะไว้มีโอกาสหน้าเราก็จะแวะมาที่นี่กันอีกนะคะสำหรับวันนี้มาม่ากับมาตาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องมาตากับน้องบูนาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมาตาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ